กลับมาพบกัน Motoring on Air นะคะในช่วงนี้ช่วง guru car นะคะวันนี้เราอยู่กับพี่ชีพนะคะแหมกูรูของแท้ที่นานๆจะว่างมาจัดรายการกับเรานะคะดังนั้นวันนี้เนี่ยเราก็เลยจะมาเจาะลึกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจค่ะก็คือเป็นประเด็นเกี่ยวกับปิกอัพซึ่งตอนนี้นะคะตลาดของรถปิกอัพเนี่ยหลังจากที่ทางด้านของ Toyota นะคะซึ่งถือว่าเป็นค่ายยักษ์ใหญ่เนี่ยได้ออก Toyota Revo มาแล้วแล้วอย่างนี้ค่ายอื่นเนี่ยเขาจะมีวิธีการในการปรับกลยุทธ์ของเขาอย่างไรนะคะมาดูสถานการณ์กันในช่วงนี้ค่ะ
ครับผม ครับ ครับผม ก็ต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตลาดรถยนต์เนี่ยค่อนข้างตกซบเซาส่วนหนึ่งเป็นเพราะเศรษฐกิจ
ใช่ ค่ะ
แต่ถ้าดูปิกอัพเนี่ยแน่นอนว่าเพราะเศรษฐกิจส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ย
อืม ค่ะ
คนชะลอการซื้อเพราะรอตัวรีโว
ตัว Revo
เพราะว่า Toyota Hilux Revo เนี่ยต้องยอมรับว่า Toyota Hilux เนี่ยคือเจ้าตลาด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดิมเป็นเจ้าตลาดอยู่แล้วการที่ใครจะขยับใครจะทำอะไรเนี่ยยิ่งเขามาขยับใหญ่อย่างนี้เนี่ย
คือเดิมเนี่ยเขาเป็นเจ้าตลาดอยู่แล้ว คืออันดับหนึ่งเนี่ยโตโยต้าอันดับสองก็คืออีซูซุใช่ไหมคะค่ะ
ใช่แต่บางทีเนี่ยอีซูซุก็จะเข้ามาแทรกในช่วงแต่หลักๆเนี่ยในช่วงหลายปีที่ผ่านมาตั้งแต่
แทรกแซงบ้าง ค่ะ
วีโก้มาเนี่ยโตต้าแทบจะยึ
ค่ะ ยึดพื้นที่แหละอันดับหนึ่งของเขาอ่ะ
ดพื้นที่แหละ เพราะฉะนั้นนี่ไม่ต้องห่วงเรื่องว่าสาวกทั้งหลายเนี่ย
ค่ะก็รอดูก่อน
ซึ่งก็ค่อนประเทศเนี่ย
อ่า
ต้องหยุดรอแม้แต่คนจะซื้อยี่ห้ออื่นเนี่ยก็ต้องรอดูว่าโหมันเปลี่ยนขนาดนี้เนี่ย
รอดูก่อน ค่ะ เอ้ย อ่า แล้วยังไง
มันยังไงเราต้องรอดูก่อน
รอดูราคาออกมาก่อนนะ
น่าสนไหม ราคารอดูสเปครูปโฉม
รอดูรูปโฉมสเปค
เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้ตลาดชะลอ ซึ่งตอนนี้ก็เห็นแล้ว
ค่ะ
ถูกใจไม่ถูกใจตัดสิน
ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น
ได้ระดับหนึ่งแล้ว
ค่ะ
ตลาดบริษัทรถ ยี่ห้ออื่นเนี่ยเขาก็
ค่ะ
โอเคแล้วล่ะชัดเจนแล้วล่ะ
อืม อ่า
ลูกค้าตัดสินใจได้แล้วล่ะ
อืม
ส่วนเศรษฐกิจเนี่ยก็ว่ากันไปแต่คนที่เขาจะซื้อเนี่ยเขาก็จะซื้อ
ค่ะ เขาจะได้ซื้อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะซื้อเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่แค่ว่าโตต้าเปิดมาแล้วลูกค้าตัดสินใจเขาก็ต้องมีอะไรมาสู้เพราะว่าจะเอาขายของเดิมๆมันก็ไม่ใช่
อ่า ก็มันก็ คือบางทีของเขายังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรหรือเพิ่งจะแต่งหน้าทาปากเปลี่ยนบ้างนิดหน่อย
ใช่ อ่า ครับ
ทีนี้ก็ต้องซัดกันที่แคมเปญแล้วสิ
ต้องทำแล้วทีนี้ ส่วนหนึ่งแคมเปญแน่นอนใช้แน่แต่มันก็ยังมี
ค่ะ อ่า
บางยี่ห้อที่เขาจะต้องมีการปรับ
อ
ได้เวลาได้จังหวะเขาพอดีอย่าง
ืม อืม ค่ะ
Ford
ค่ะ
เนี่ยเราเห็นแล้ว
อืม
เมื่องานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมาเดือนเมษาก็คือได้เผยโฉมให้เห็นแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ปรับรูปลักษณ์ Ford Ranger
อืม
ก็ รู้สึกว่าเขาจะปรับเส้นสายดูหรูหราขึ้นแต่ก็ยัง
อื ม
ดู อยู่เหมือนเดิม
ดุดันเหมือนเดิมค่ะ
แต่ก็เพิ่มความหรูหราเข้าไปก็เห็นแล้วแต่ว่า
ค่ะ
Ranger ใหม่เนี่ยตัว Minor Change เนี่ยจะวางขายคือกลางปีนี้
อืม
อันเนี้ยก็ต้องมาสู้กันแล้วล่ะ
ค่ะ
สู้กับตัว Revo หรือคู่แข่งรายอื่นแต่
อืม
ในช่วงนี้ตัวปัจจุบันทำไงล่ะ
ค่ะค่ะ
Revo มาทำไงคู่แข่งค่ายอื่นก็ต้องเล่นเหมือนกัน
อา ค่ะค่ะ
เขาก็เลยมีแคมเป
อืม
ญของ Ford เนี่ยก็ ชัดเจนอยู่แล้วที่ผ่านมาเล่นแรงเล่นหนักอยู่แล้ว แต่ล่าสุดเนี่ยเขาเพิ่งเปิดแคมเปญ
ค่ะ
Like Ford Like Ford Right Now
อืม
ก็คือว่า ออกรถวันเนี้ยออกรถเลือก
ค่ะ
Ford วันเนี้ยคุณซื้อ1คันเนี่ยคุณมีสิทธิ์ลุ้นได้อีก1คันในรุ่นเดียวกัน
อืม อ๋อ
ลุ้นได้1คันเท่านั้นไม่พอ
อ้อ
ยังลุ้นรางวัลอีก10รางวัลได้รับอีก 100,000 บาท
โอ้
คือลุ้นรับรถฟรี1คันไม่พอยังลุ้นอีก
ค่ะค่ะ
100,000 บาทอีก10รางวัล รวมแล้วก็ 11รางวัล
อืม ค่ะ
ฮะ แล้วเท่านั้นไม่พอนะ เขายังให้ออกรถได้สบายๆไม่ต้องเครียดมากก็คือผ่อน 0% นาน60เดือนพร้อมฟรีประกันภัย
อื
สำหรับ Ford Ranger นะฮะ
ม ค่ะ โอ
นี่คือ Ford นอกจากคือใครชอบรุ่นเก่าซึ่งรุ่นเก่าทุกคนก็ชอบดุดันดีเครื่องยนต์ไม่ได้เปลี่ยนอยู่แล้วแต่ว่าภายในของ
้ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
Ford Ranger ใหม่เปลี่ยนเพราะว่า
อืม
ต้องไปรองรับเขาต้องเปลี่ยนไปตามกับไอตัว PPV คือตัว Everest ใหม่
ค่ะค่ะ
ซึ่งเพิ่งเปิดวางขายไปในงานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมา
อืม
เพราะฉะนั้นก็เปลี่ยนหน้าตาด้านนอกเปลี่ยนด้านในแต่ถ้าใครไม่ต้องสนใจอะไรมาก
ค่ะ ค่ะ เออ
เอาตัวเก่าซึ่งก็ดีอยู่แล้ว
อืม
ก็ได้แคมเปญนี้
โอ้
ได้แคมเปญตัว
ได้แคมเปญตัว 0% เนี่ยแหละ
0% นี้
ถือว่าเป็นแคมเปญที่ดีเลยนะคะ
แต่ถ้าใครอยากตัวใหม่ก็รอกลางปี
ค่ะ อานี่คือทางด้านของค่าย
นี่คือ Ford
Ford นะคะ
ครับผม
อ่าถัดมานอกจากค่าย Ford แล้วค่ายอื่นๆมีอะไรอีกบ้างคะพี่
อย่างล่าสุดเพิ่งเมื่อวาน
ค่ะ
เมื่อ 2-3 วันก่อน
ค่ะ
Chevrolet Colorado ซึ่งเพิ่งเปิดตัวใหม่ก็คือช่วงเดือนมีนาก็คือตัว High Country
ค่ะ
ตัวนี้มาเป็นตัวพรีเมียมตัวระดับล้านกว่า
อื
ใส่ออปชั่นเข้าไปเต็มที่
ม ค่ะ
นี่ก็จับกลุ่มลูกค้าระดับบนแต่ในรุ่นปกติของเขาเนี่ยเขาก็เพิ่มรุ่นย่อยเข้ามาใหม่เมื่อวานเนี่ยเพิ่งเปิดไป2รุ่นย่อยคือตัว
อืม
LTZ
ค่ะ
Z71 ซึ่งเป็นตัว
ค่ะ
2.5 ลิตร
อืม
ขับเคลื่อน2ล้อ
ค่ะ
มี2รุ่นย่อยก็คือตัวถังแบบ4ประตูกับตัวถัง2ประตู
อืม ค่ะ
เพิ่ม2ตัวนี้เข้ามาอีกเป็นอีกทางเลือก
อืม ค่ะ
พร้อมกันนี้ทุกรุ่นย่อยเนี่ยปรับราคาลงมา 20,000 ถึง 30,000 บาท
โอ
แล้วแต่รุ่นนะ
้ ค่ะค่ะค่ะ
ก็คือกะมาว่า ชนเลย
อา
เขาก็อ้างว่าเขาปรับให้มันเหมาะสมเทียบดูกับตลาดเทียบดูคู่แข่งก็เลยปรับลงมาให้ลูกค้าคุ้มค่ามากสุด
พร้อมท้าชน ค่ะ ค่ะ อ
ด้วยออปชันที่เขาให้มาไม่ว่าจะเป็น
ืม
จอต่างๆหรือระบบ Connect ต่างๆของเขาเนี่ยที่เขาใส่มา
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกคุ้มค่ากับราคาตรงนี้
อื
อันนี้คือค่าย
ม
Chevrolet
ค่ะ
2ค่ายไปละ
โอ้
อีกค่ายหนึ่ง BT50 ก็คือ Mazda
Mazda อ่า
BT50 Pro ซึ่งตอนนี้เนี่ยใครไปซื้อเนี่ยได้เลยส่วนลดเนี่ย100,000
ค่ะ อืม
เอาไปเลยรับไปเลย 100,000
100,000เลยเหรอคะพี่โอ
จริงๆเนี่ย100,000เนี่ยเล่นกันแทบทุกค่ายเลยในช่วงที่ผ่านมา
้ อ่า
ค่ายที่เก่าอะนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่ว่าใครจะพูดหรือไม่พูดเท่านั้นแหละ
ค่ะ
Mazda เขาก็พูดชัดว่า100,000เนี่ยเอาไปเลยใครจะซื้อตัว
อืม
BT50 Pro ตัวปัจจุบันนี้
ค่ะ
ด้วยไม่เพียงเท่านั้นเนี่ยง่ายๆสบายๆผ่อนเริ่มต้น
ค่ะ
7,299 บาทต่อเดือน
โอ
หรือ้จะเลือกรับดอกเบี้ย 0% 4 ปีพร้อมฟรีประกันภัย
ขีดเส้นใต้ตรงดอกเบี้ยประกันไอ้ยดอกเบี้ย
<laughs> คือถ้าไม่เอาผ่อนน้อยเนี่ยคุณก็เอา
0% 4 ปีอ่ะพี่
0% อาจจะดาวสัก30หรือ25ก็ว่าไป
เออ ค่ะ แล้วก็0%อ่ะไม่ต้องเสียดอกเบี้ยเลยอ่ะ4
0% 4ปี
ปี โหดมาก
ก็เลือกเอาว่าจะแต่ที่พูดว่าเมื่อกี้บอกว่ารุ่นปัจจุบั
ค่ะ
นนะเพราะว่า
ค่ะ
Mazda BT50 Pro เนี่ย
ค่ะ
จะมีการ Minor Change ตัวใหม่เนี่ยก็คือรุ่นปรับโฉมเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้
อ๋อ
ซึ่งทั้งFord Ranger BT50 เนี่ยทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วว่าใช้โครงสร้างพื้นฐานตัวเดียวกันเครื่องยนต์ก็บล็อกเดียวกัน
เดียวกันอืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็เลยได้จังหวะที่จะ minor change ไล่ๆกัน
อืม
Ford เผยโฉมไปแล้วแต่จะขายกลางปี
ค่ะ ค่ะ
Mazda ก็จะเผยโฉมกรกฎาก็ขายกรกฎานี้
ก็ภายกรกฎานี้ ค่ะ
ก็คือออกมาลุยกันมาด้วยกันว่างั้นเถอะ
เขาก็มาด้วยกันน่ะออกมาลุยกันน่ะพร้อมกันจับมือกันลุย ต้องใช้คำนี้
แต่ถ้า สำหรับการ minor change ของเขาเนี่ยมันก็มีคนพูด ทางออสเตรเลียเขาบอกว่าจะใช้แนวทางออกแบบแบบโคโดะซึ่งจะเห็นใน
ค่ะ
Mazda 2 ใหม่ Mazda 3 หรือ CX เนี่ย
อืม อืม
ทุกคนก็จินตนาการว่าจะหน้าตาจะออกไปประมาณ CX ตัว Mazda 3 CX 3 CX-5 ตัวนี้ CX-5 เนี่ย
CX-5 เหรอพี่ มาสด้า 3 อ่ะฮะ CX-5
ซึ่งบางคนในฝรั่งเนี่ยมีการมาตัดต่อ
ค่ะ
CX
อ๋ออ่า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 
มาต่อกับตัว แต่ผมลองเช็คดูเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่ถึงขนาดนั้น
ค่ะ อืม
แต่ยอมรับว่าเส้นสายเนี่ยจะดุขึ้น ดู
อืม
แกร่งขึ้น
ค่ะ อืมน่าจะออกมาแบบเท่ๆอ่ะ
เท่ๆขึ้น
อืมเท่ๆดุดันอะไรแบบเนี้ยนะคะอันนี้คือทางด้านของ Mazda
มาด้า
อ่ะเราไปMazda ไปแล้ว Ford ไปแล้ว
เอาตัว คนที่แบบเบียดกับโตต้าก็คือ Isuzu D-Max
อ่า
ซึ่งเจ้าเนี้ยก็รู้ที่ว่าขายค่อนข้าง ตัวใหม่ก็ขายมาเรื่อยๆขายดีช่วงที่ผ่านมาก็มีเบียดแซงโตต้าเป็นมาบ้าง
โอ้เขาขายดีประมาณเรื่อยๆอืมเรื่อยๆล่ะ ค่ะค่ะ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยกระแสข่าวยังไม่ชัดเจนว่า จะปรับหรือไม่ยังไงแต่ถ้าฟังตามสื่อเมืองนอกนะของญี่ปุ่นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าอิซูซุเนี่ยจะมีการปรับ เครื่องยนต์ใหม่ ซึ่งก็ตามกระแสยุคปัจจุบันแหละ
อืม
downsizing คือเครื่องยนต์เล็กลงบล็อกเล็กลงแต่ประหยัดน้ำมันขึ้น
ค่ะ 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 อา สมรรถนะก็ยังได้อยู่
สมรรถนะคงเดิม
ค่ะ
หรือใกล้เคียง
ค่ะ
ลดลงนิดหน่อย
ค่ะ
แต่ไม่ได้แบบทำให้แบบขี้ลงขี้เหร่อะไรเงี้ย
อื ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยกระแสของจากเมืองนอก หนังสือพิมพ์ญี่ปุ่นเนี่ยเขาว่า
ค่ะ
อีซูเนี่ยจะออกเครื่องยนต์บล็อกใหม่ ตามข่าวคือเครื่อง1,900แต่ถ้าพูดช่วงหลังๆเนี่ยมีพูดว่าจริงๆถ้าจะทำเนี่ยคือเครื่อง2ลิตร
อืม
มากกว่าขยับมานิดหนึ่ง
ค่ะ อา
จาก 1,900ขึ้นมาเป็น2ลิตร
ค่ะค่ะ
ซึ่งถ้าตามข่าวเนี่ยเขาจะบอกว่าปีนี้ที่เมืองนอกบอกคือปีนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องมาจับตาดู
ค่ะ
Isuzu D-Max ใหม่ว่าจะมีบล็อกใหม่
อืม
ตัว2ลิตรเนี่ยมาในปีนี้หรือเปล่าถ้ามาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกกระแสหนึ่งที่น่าสนใจ
อืมว่าแบบ
อันนี้ก็คือการปรับของ
มันจะ ดีไหมอะไรยังไง
ใช่ D-Max แต่ช่วงนี้เนี่ย
ค่ะค่ะ
ใครไม่ต้องรอแล้วแหละอีซูก็ลงมาเล่นเหมือนกันปกติอีซูเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยเล่นแรงๆแต่ครั้งนี้เขาก็มากับแคมเปญ
อา ค่ะ
ซื้อง่ายติดเดียว
โอ
ก็คือ้ ดาว 29,000 สำหรับตัว Super Daylight อะไรที่เขา
อะฮะๆ
โฆษณา Super Daylight ตัวก็คือตัวมาตรฐานของเขาแหละตัวปกติ
ค่ะ ตัวมาตรฐานอา
ดาว 29,100
อื
หรือจะเลือกผ่อน
ม
4,990 บาทต่อเดือน
โอ้โอ้ผ่อนเดือนละ5,000อืมไม่ถึงด้วยอาๆไม่ถึง 5,000
ท่านไม่พอรับบัตรกำนัลอีก
ค่ะ
10,000 บาท
อ๋อ
อีซูก็ให้แต่ถ้าใครซื้อตัวยกสูง
ค่ะ
Highlander ก็ดาว 34,000หรือแล้วก็รับบัตรกำนัลอีก
อืม ค่ะ
20,000 บาท
โอ้
ฮะ ก็ให้เยอะหน่อยเพราะตัวนี้ค่อนข้างแพงตัวนี้จะสูงกว่าตัวทั่วไป
เขาก็ลง อะฮะๆเขาก็ลงมาเล่นแคมเปญอะเยอะมากขึ้นนะคะ
ก็ลงมา อีซูก็ลงมาเล่นต้องลงมาเล่นเพราะว่าทุกค่ายเล่นกันหนัก
ค่ะ อืมแต่เขาก็ต้องแบบเหมือนมาแตะๆบ้าง
อันนี้ก็คือ ใช่
ค่ะ
อันนี้นี่ค่ายนี้ต้องลงมาเล่นแล้วแหละเพราะว่าต้องสู้กับ
อืมขนาดเขาก็ค่ายใหญ่สำหรับรถ
แต่ทำไงได้อ่ะคู่แข่งสำคัญลงมาแบบ
กระบะนะ เออเต็มที่ขนาดนี
เต็มที่ขนาดนี้ใช่ไหม
้อาต้องสู้กันหน่อยว่างั้นเถอะพี่อะ
ใช่ ใช่ แม้แต่ไอ้รุ่น2รุ่นที่2รุ่นต่อไปก็คือรุ่นที่เพิ่งปรับโฉมอย่าง
ค่ะ อะฮะ
mitsubishi ไททันเนี่ย
ค่ะ
ปรับโฉมไปเมื่อปลายปีก็คือช่วงเดือนพฤศจิกา
ค่ะ
ปรับโฉมนี่คือ model change เหมือนกับ โตต้าเลยนะ
ค่ะ
คือ model change เครื่องยนต์เครื่องหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยปรับ
อืม
เขาก็ยังลงมาเล่นก็คือแต่ว่าเขาจะออกนโยบายของมิตซูตอนนี้เขาพยายามดึงลูกค้าเก่า
ค่ะ อา
หรืออย่างน้อยก็ต้องไปลูกค้าของค่ายอื่นมาเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ดึงลูกค้าเก่าคือเข้ารถเก่าไม่จะเป็นของมิตซูเองหรือของ
อืม
ยี่ห้อไหนก็ตามมา
ค่ะ มา turn มาเทรดเงี้ยเหรอคะพี่
เขาจะให้เพิ่มมูลค่าจากราคาตลาดรับเทิร์นเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
เพิ่มไปอีก 40,000 บาท
โอ้
อืม
เลือกแบบนี้อ๋อเลือกใช้แคมเปญแบบนี้แทน
ใช่
อา
ส่วนแคมเปญเงื่อนไขเนี่ยคุยกันนอกรอบที่โชว์รูมเขามีให้อยู่แล้วแหละ
ค่ะ อืมอืมอันนี้คือทางด้านของกลเม็ดของ
mitsubishi ไททัน
Mitsubishi Triton
ส่วนอีกรุ่นซึ่งใหม่เหมือนกันเปิดตัวเมื่อกลางปีที่แล้วไม่ถือว่าเก่าเพราะ
อ่า nissan
nissan NP 300 Navara
อา ค่ะ
ก็ใหม่ๆเหมือนกันอาจจะไม่ได้ใหม่เท่าไททันแต่ก็
อือฮึ ค่ะ
ลดประมาณยังไม่ถึงปีว่างั้นเถอะ
อา
ตอนนี้นี่ก็ลงมาเล่นดาวต่ำ
อืม
29,999 บาทก็คือ 30,000 บาท
ค่ะ
นี่ดาวต่ำพร้อมฟรีประกันภัย
อืม ค่ะ
ชั้นหนึ่ง
ค่ะ
หรือเลือกรับเงื่อนไขพิเศษ ซึ่งต้องไปคุยกันมีหลากหลายมีเงื่อนไขเขาจะมีให้เลือกหลากหลาย
อืม
นอกจากนี้ช่วงนี้เนี่ยเขามี
ค่ะ
จัดอีเวนต์ก็คือ Navara Day
ค่ะ
ซึ่งใครไปซื้อรถจองรถช่วงเนี้ย
ค่ะ
1คันต่อ1สิทธิ์เนี่ย
ค่ะ
ลุ้นโชคทอง190รางวัลมูลค่าก็9ล้านบาท
อืม
ครับผม
โอ้โฮ
190รางวัล
โอ้โฮคือเรียกได้ว่าค่ายรถปิกอัปแต่ละค่ายเนี่ยก็
ครับ
ออกแคมเปญจัดเต็มทำนู่นกิจกรรมโอ้เยอะอยู่นะพี่นะ
เพราะฉะนั้นการเปิดตัว Toyota Hilux Revo เนี่ยมันทำให้ตลาดมัน
อืม คึกขึ้นนะ
คึกเลยมันแบบมันไม่ใช่แค่ว่าโตต้าเฉพาะโตต้านะ
อา อย่างเดียวอะฮะ
ค่ายอื่นก็ต้องมาเล่น มาสู้อ่ะ
คือว่าคือเรียกง่ายๆว่าค่ายอื่นเนี่ยเขาเตรียมลุยว่างั้นเถอะพี่
ใช่ คือเดิมเนี่ยค่ายอื่นอาจจะเล่นบ้างแต่อย่างที่บอกอะตลาดแม้แต่
ค่ะ
โตต้าก็ยังยอมรับว่าช่วงที่ผ่านมาชะลอ
อืม
แม้รถเขาก็ยังปล่อยตัววีโก้เนี่ยนะก็ยังปล่อยยากเพราะทุกคนรอดู
อา
ยี่ห้ออื่นก็
ก็ต้องรอเหมือนกันก็ต้องดูคู่แข่งค่ะ
รอดูเหมือนกัน พอคู่แข่งมาเงี้ยก็ปล่อย เลยปล่อยออกมาใส่กันเต็มที่ตัววีโก้เดิมเนี่ย
ค่ะ
ยังมีสต็อกอยู่จำนวนหนึ่ง
อืม
เขาก็ใครไปซื้อตอนนี้ เพื่อนผมไปถอยเมื่อสักอาทิตย์ก่อนเนี่ยตัววีโก้คือเขาพอใจอ่ะผมว่าวีโก้ตัววีโก้เนี่ยผมว่าเป็นโฉมก่อนที่จะโมเดลตัวเป็นรีโวเนี่ยเพราะเป็นรถที่น่าใช้นะ
ค่ะ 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 อือฮึ
ไม่จะเป็นปรับคือ มันสมบูรณ์สุดๆปรับทุกอย่าง
สมบูรณ์หมดแล้วเพราะปรับทุกอย่างมาหมดแล้ว
<laughs> ค่อยๆปรับ
ปรับมาครบหมดแล้วว่างั้นเถอะ
ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างเกียร์นี่เป็นเกียร์ออโต้แบบ5 จังหวะเนี่ยแบบโอ้สมมุติลงตัวละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ได้ส่วนลด เป็นแสนน่ะ
อืม
อย่างเพื่อนเนี่ยได้150,000ซึ่งผมก็ไม่รู้เงื่อนไขแต่ว่าเขาบอกว่าเขาได้150,000
โอ้ โอ้
เขาอาจจะไม่เอาตัวนี้อันนี้เขาเอาแบบเอาเงี้ยรวมๆแล้วรวมทุกอย่างแล้วได้150,000เงี้ยเขาก็พอใจเอาไปใช้งาน
ค่ะอาเอาแค่นี้ ค่ะ happy แล้วพอใจ อื
ฮะ
มเออนะก็แล้วแต่มุมมองด้วยนะคะว่า
ว่าจะ
เลือกยังไงไงบางคนก็อาจจะไม่ได้จำเป็นว่าต้องได้ของใหม่แล้วก็อยากจะได้รถเพื่อการใช้งานจริงๆ
อ่า ใช่ ใช่
อ้าวแล้วอย่างงี้มันเกี่ยวกับเรื่องของ ราคาไหมอะพี่ในอนาคตอะว่าขายแล้วราคาจะตกหรืออะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวไหม
มันก็ต้องมีส่วนบ้างแต่มันต้องอยู่ที่ว่าคนซื้อรุ่นเก่าเนี่ย
รุ่นใหม่รุ่นเก่าอืม ก็นิดหน่อย ค่ะ
ถ้าจะซื้อเนี่ยคือซื้อใช้งานจริงๆมากกว่า
อืมรู้ว่าต้องใช้อย่างน้อยแบบ
เออใช้งานจริงีๆใช่
5ป อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออ
คือเอาไปใช้งานไป
คุ้มค่า
ลงทำธุรกิจลงทุนหรือไปอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ อา
หรือวิ่งต่างจังหวัดที่แบบ
ก็ไม่จำเป็นต้องใหม่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่
ใช้งานบ่อยๆ แต่เราได้ส่วนต่างตรงเนี้ยมา
เยอะ
ค่าน้ำมันอ่ะมาใช้แสนแสนเนี่ยก็มาได้ค่าน้ำมันตั้งเยอะแล้ว
อาใช่ๆๆๆๆ
แล้วต้องไม่นำรวมดอกเบี้ยได้ดอกเบี้ยถูกๆเงี้ย <laughs> นะผมว่ามัน
ดอกเบี้ยนี่ได้ถูกอีกเออแคมเปญดีๆอีกอะไรแบบเนี้ยก็แล้วแต่มุมมองเนาะแต่ดังนั้นเนี่ยใครที่กำลังมองหารถปิกอัพอยู่ตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่น่าจะเหมาะที่สุดแล้วเนาะพี่เนาะ
ฮะ ใช่แล้วแต่มุมมอง ใช่แล้วผมว่ามันช่วงนับจากนี้ไปเนี่ยเป็นโอกาสดีสำหรับคนที่ซื้อปิกอัพเพราะว่าโครงสร้างภาษีใหม่เนี่ย
ค่ะ
จะเริ่มใช้วันที่1โครงสร้างภาษีสรรพสามิตนะทุก
ค่ะ
รถทุกประเภทนะใช้วันที่ 1มกราคมปี2559
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันมีบางตัวอย่างปิกอัพเนี่ย
ค่ะ
ชัดเจนว่าตัวที่เป็นdouble ไม่ใช่ตัว ที่เป็น cab อะฮะ
ค่ะค่ะ
ราคาขึ้นแน่
โอ
เพราะว่าภาษีใหม่เนี่ย5%
้ ค่ะ
เดิมเนี่ยปิกอัพเนี่ยอยู่ที่3%
ค่ะ
แต่ว่าที่เป็น cab เนี่ย
ค่ะ
ภาษีใหม่จะปรับเป็น5%
โอ
อันนี้ขึ้นแน่ๆยังไม่นับโครงสร้างภาษีใหม่เนี่ยเขาจะใช้การคิดในเรื่องของ
้ ค่ะ
การปล่อยมลพิษก็คือ CO2 มาเป็นตัววัด
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งปิกอัพเนี่ยเขาใช้ที่200กรัม ซึ่งปิกอัพเนี่ย บริษัทรถเนี่ยเขาที่ฟังมาเนี่ย
ค่ะ
เป็นเกณฑ์ที่ค่อนข้างยากที่จะผ่านมลพิษขนาดนี้
อืม
เขาเตรียมใจแล้วแหละว่า จะได้ไม่ได้อัตราภาษีเดิมจะต้องถูกปรับอีก
อืม
rate หนึ่งก็คือ เสียเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวโน้มปิกอัพเนี่ยค่อนข้างจะไม่ว่าจะเป็นตัวไหน
อืม ค่ะ ค่ะ
น้อยมากที่จะผ่านมาตรฐานมลพิษตัวนี้
อื
แนวโน้มเนี่ยก็คือราคาน่าจะปรับขึ้น
ม ราคาน่าจะปรับขึ้น
ในวันที่1มกราคม2559
ก็ปีหน้า
เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ย
อ่า ก็ถ้าใครมองอยู่ซื้อก่อนก็น่าจะได้ราคาที่ย่อมเยาวกว่าที่จะไปซื้อในช่วงนู้น
ใช่ ใช่
ค่ะอ่ะนั่นก็คือเรื่องราวของค่าย ปิกอัพ
ปิกอัพแต่ถ้าต่อจากปิกอัพเนี่ยมันมีสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกับปิกอัพก็คือพวกรถอเนกประสงค์
ค่ะ อื
ซึ่งใช้พื้นฐานของปิกอัพ
ม ค่ะ
อย่างเอเวอเรสต์เนี่ยปรับตามเรนเจอร์ใหม่แล้ว
ค่ะ อ่า
ซึ่งเปิดไปแล้วอย่างที่ในงานบางกอกมอเตอร์โชว์เมื่อเดือนเมษา
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยโตต้ารีโว
อืม
ปรับขนาดนี้แล้วตัวไหนจะตาม
Fortuner อ่า
Fortuner ซึ่ง น่าจะคุณโก้น่าจะเอาภาพหลุด
ค่ะ
มาให้เห็นกันบ้างแล้วว่าหน้าตาเป็นก็คือปรับให้ดูหรูขึ้นว่างั้นเถอะ
ค่ะ อื
ดูหรูหราดูเส้นสายดูหรูขึ้น
ม นานมากเลยนะ Fortuner ที่ไม่ค่อยทำอะไรเนี่ย
<laughs> ตัว Fortuner เนี่ย
ค่ะ
ก็น่าจะประมาณกรกฎาหรือสิงหาเนี่ยน่าจะมา
อืม ว่าเร็วๆนี้แล้วล่ะจริงๆแล้วอะนะคะ
ฮะ ยังมีตามอย่าง Innova ก็น่าจะปลายปี
อืม
เพราะว่าพวกนี้ใช้พื้นฐานไม่ว่าจะเป็น Fortuner Innova
ค่ะ
Hilux
อืม
Revo เนี่ยใช้พื้นฐานเดียวกันเขาเรียก IMV 2
อ่า อ่า
อ่า
เพราะฉะนั้นพอ Revo คิดหลายรอบมากเลยนะกว่าจะแบบแล้วอะไรนะ
<laughs> เดี๋ยวตอบ
Revo ออกมาปุ๊บทีนี้เดี๋ยว Fortuner ตามละ
ก็เป็น Fortuner แล้วก็ Innova
Innova มาละ
อ่า ก็จะตามกันมา
ไล่ไล่ไปนะคะ
ส่วน ตัวที่จะต้องตามมาอีกตัวก็คือ Mitsubishi Triton ใช่ไหมที่มันเปิดโฉมใหม่
ค่ะ
ตัวที่ตามมาก็คือ
ค่ะ
Pajero Sport
Pajero Sport
ก็น่าจะประมาณเนี้ยเห็นตามข่าวก็น่าจะเป็นช่วงกลางปีนี้
อืม
ก็ประมาณกรกฎาสิงหานี่ก็น่าจะได้เห็น หรือภายในปีนี้แหละ
ค่ะ
ภายในช่วงไตรมาส3นี่แหละ
ค่ะ ค่ะ ดังนั้น
ก็จะตามมา Pajero Sport
ใคร ที่กำลัง สองจิตสองใจอยากจะดูรุ่นประมาณนี้นะคะก็ช่วงนี้แหละก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างเหมาะสมแล้วนะคะสำหรับ
อืม อ่าฮะ ครับ ครับ
ค่ายปิกอัพในแต่ละค่าย
แม้รวมถึงรถที่เกี่ยวข้องอย่างพวก
ที่เกี่ยวข้อง
PPV หรือรถอเนกประสงค์แบบ
PPV
PPV
นะคะ
ครับผม
ช่วงนี้ก็นำมาฝากกันนะคะในช่วงของ guru car ค่ะก็ยังไงรักชอบรุ่นไหนค่ายไหนนะลองพิจารณากันดูก็แล้วกันนะคะมีให้เลือกเยอะแยะเลยทีเดียวซึ่งแต่ละค่ายนี่ก็อย่างที่พี่ชีพบอกค่ะงัดกลยุทธ์กลเม็ดทั้งหลายเนี่ยออกมาสู้กันสุดฤทธิ์นะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับผู้บริโภคนะในช่วงนี้ที่สามารถที่จะเลือกได้หลากหลายมากขึ้น
ครับผม ครับ ใช่ฮะ ครับผม ครับ
ช่วงนี้เดี๋ยวเราจะเบรกกันครู่หนึ่งค่ะเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้าเนี่ยเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาอัปเดตข่าวสารสักหน่อย
ครับผม
Motoring Update นะคะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าค่ะ